เจของเรา
อายุเท่าไหร่ปีนี้
วันนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ใช่เพราะว่ามีคนเขาบอกว่าเลขเราอยู่เพิ่งจะอยู่เลขสองเอง
ก็ยี่สิบสี่อะไรอย่างงี้ป่ะ
เออ เอออ่ะพูดถึงวันเกิดวันนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ย คนแรกที่แบบเขาอวยพรเราอย่างเงี้ยก็ทำเป็นโอ้เรียวแบบไวรัลไปเลยอย่างเงี้ยสำหรับก้าวที่อวยพรเราเลย
อ๋อ ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าเลือกลูกได้ใจร้ายเหมือนกันนะ
เออ
แต่ก็โอเคค่ะรู้สึกว่าขอบคุณแล้วก็ดีใจที่แบบว่า ได้รับสิ่งดีๆในวันเกิดเต็มไปหมดแล้วก็แบบคนแรกที่ทำก็เป็นเก้าด้วยก็อ้าวโอเค special อะไรอย่างเงี้ย
อ่า เขามีหยอกเออ
มันตื่นขึ้นมาแล้วมันรู้สึกแบบว่าอิ่มอกอิ่มใจขนาดไหนพี่ค่ะ
อะไรนะคะ
ตื่นขึ้นมาแล้วแบบเอ
เขาตื่นขึ้นมาเห็นเห็นเขา
อ
เห็นเห็นโพส
อวยพร
เห็นว่าแต่เมื่อคืนแล้วแต่เมื่อคืนแล้วใช่
อ่า
แสดงว่าฝันดีใช่ไหมเมื่อคืน
ค่ะฝันดีค่ะ
มีของขวัญอะไรจากเขาไหมคะ
ยังไม่ได้ค่ะเดี๋ยวรอดูอยู่เหมือนกัน
อ่า
เรามี request ไปไหมคะว่าปีนี้เราอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
request เรื่อยๆค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ตาม request เท่าไหร่
อ่า
ก็แล้วแต่ให้อะไรก็ได้
ปีนี้อยากได้อะไรคะ
ปีนี้อยากได้อะไร พูดลอยๆเราพูดลอยๆ
วีที่แบบ
เออ
เงินเงินมันวีแต่แบบเออตอนนี้
อยากได้แหวนเหรอ
อยาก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 ได้เออแบบตุ้มหูอะไรอย่างเงี้ย
แหวน
อ่าไม่ต้องผูกเพชรเนาะสักสิบกันหลักน้ำงามงามอะไรอย่างงี้ได้ไหม
แปดหลักเนาะ
ก็ก็เกินไปหนูเกรงใจพี่
อ่า
อะไรก็ได้อะไรก็ได้จริงๆแล้ว
ปกติแล้วในเทศกาลพิเศษวันพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเขามีแบบว่ามอบของพิเศษอะไรให้เขาไหมสงกรานต์
โมเมนต์อะไรกันเลย
ก็มีว่าสำคัญที่แบบให้เวลาแหละเออของไม่เป็นไรเพราะว่าแบบอย่างปีที่แล้วก็ไม่ได้ให้ของขวัญกัน
อ๋อ
ก็เดี๋ยวทบมาทีเดียวเลยละกันอะไรอย่างงี้ก็นั่นแหละค่ะสำคัญมีว่าให้เวลากันละกัน
อ่า
แล้วก็แบบรู้ว่าทั้งคู่แบบคิวงานยากนิดนึงแต่ว่าเราก็พยายามหาเวลามาเจอกันแค่นี้ก็พอแล้ว
เพราะอย่างก่อนหน้านี้วีก็บอกว่าทำงานตลอดไม่ค่อยได้เจอ
ตอบสวย
ไม่มีเวลา
กัน
ใช่ค่ะเหมือนแบบวีเองก็แบบเดินทางเยอะก้าวเองก็ถ่ายแบบ ถ่ายงานอยู่ต่างจังหวัดเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันเลยไม่ค่อยแบบเวลามันไม่ตรงกันค่ะใช่
มันมันเป็นปัญหาบ้างไหมอะครับพี่
แล้วเรา
ค่ะ
มันเป็นปัญหาบ้างไหมอะครับ
เรื่องเรื่องเวลากับกับคู่เราเนี่ยมันมีปัญหาบ้างไหม
ค่ะ
มันเป็นปัญหา
ยังยังไม่ยังไม่เป็นปัญหาค่ะ ก็มีแบบเป็น feel แบบว่าเราก็ใช้โทรคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเอา แล้วก็มีบ่นๆว่าเอออยากเจอนะ แล้วก็พยายามเอาคิวมากางกัน แล้วลองดูว่าตรงไหนมันจะเจอกันได้บ้าง
นานสุดที่ไม่ได้เจอกันแค่ไหนคะระยะเวลา
สองอาทิตย์
อุ้ยสองอาทิตย์เลยถือว่านานมากเลยนะ
สอนนี่ก็นานนะ
แต่ว่าไม่ใช่ช่วงนี้สองอาทิตย์คือช่วงก่อนหน้านี้ใช่
แล้วแล้วอย่างช่วงนี้พอมีแผนที่จะได้เจอกันไหม
เพิ่งเพิ่งได้เจอมาเลยค่ะไปคอนเสิร์ตที่เป็น Gentleman Live มาก็แบบก้าวก็เลยมาเชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
แต่ก็ยังไม่มี moment ที่จะแบบว่าอยู่ด้วยกันจริงๆจังๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่แบบเดี๋ยวไปทงไปทริปอะไรอย่างเงี้ย
หรือช่วงนี้หาเวลาพิเศษไปไปทริปกันไหม
ก็คุยกันไว้แล้วว่าอ่ะเดี๋ยวไปที่ปีหน้าละกันเพราะปีนี้แบบคิวเต็มแล้ว
เออ
ใช่ค่ะก็ไม่เป็นไรเราก็รู้สึกว่าโอเคตอนนี้เราแบบให้กับงานแล้วเดี๋ยวเราค่อยแบบมาโฟกัสอีกทีนึง
แล้วแล้วแล้วเราต้องต้องหาเวลาพักขนาดไหนถึงจะแบบรู้สึกว่าพอใจกับที่ผ่านมา
ชดเชยชดเชยกับที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
ชดเชย
เดี๋ยวยังไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นตอนนี้เอาให้จบปีก่อนงานเยอะมากเลย แล้วก็กำลังจะมีอัลบั้มใหม่นะคะ
อ่า
อ่า
อัลบั้มภาษาไทย
อัลบั้มภาษาไชื่อ Your Girl ค่ะ
แล้วส่วน
อ่ะเดี๋ยวอ่าไม่เอาก่อน
ส่วนตัวปีนี้เรามีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมเพราะว่าเราเราในสองสามปีที่ผ่านมาเห็นบอกว่าเราทำแต่งานอ่ะจนไม่ได้มีของขวัญให้ตัวเองเลย
ค่ะ ทำงานหนักใช่ ก็ของขวัญให้ตัวเองก็มีเรื่อยๆค่ะถ่ายมือถือไปเรื่อยๆกดแบบ
แล้วกดซี เอฟ ไปเรื่อย
เทียบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ๆแต่ในช็อปออนไลน์
ค่ะเพราะไม่ค่อยมีเวลามาช็อปเลยอะไร
มันไม่ได้มีชิ้นใหญ่ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่มีชิ้นใหญ่ค่ะยังค่ะยัง
ว่าลูกร้อยที่ติดซื้อให้หรือเปล่าชิ้นใหญ่
ไม่ขนาดนั้นเราเราเป็นชนีแบบว่าทำงานแล้วก็หาเงินเองซื้อเองตามใจตัวเอง
เปย์ตัวเองได้อะไรอย่าง
ใช่เปย์ตัวเองได้ใช่ใช่
อ่ะเมื่อกี้บอกว่าออกอัลบั้มแต่ว่า
เออออกอัลบั้ม
ค่ะ
ถึงอัลบั้มนิดนึงภาษาไทย
ได้เลย ใช่ค่ะก็ตื่นเต้นมากเลยอ่ะแบบทำงานมาแล้วก็มันเป็นอัลบั้มสองแล้วด้วยแต่ว่าเป็นอัลบั้มภาษาไทยแรกก็ตื่นเต้นเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าคนจะ react ยังไงเหมือนกันก็ต้องลองดู
มันมันมันไม่กระทบกับเส้นเสียงของเราใช่ไหมวีกับการทำงานเพลงเพราะว่าเราก็โตขึ้นเส้นเสียงมาก่อน
ค่ะ เอาทำมาแล้วทำมาแล้วค่ะใช่ก็คือจริงๆไอ้เรื่องเส้นเสียงอะคือมันเป็นเรื่องของการพักผ่อนเลยแล้วก็แบบการแบบว่า ดูแลตัวเองเป็นหลักเลยพอเราได้พักปุ๊บเส้นเสียงเราก็กลับมาดีขึ้นแล้วเราก็รู้วิธีที่จะดูแลเส้นเสียงของเราแบบระวังยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าน่าจะโอเคค่ะแล้วก็สำหรับทำอัลบั้มเราก็ใช้เวลามาเป็นปีในการทำแล้วตอนนี้ก็คือมัน จะปล่อยแล้วมันพร้อมแล้วอย่างเงี้ย
ตอนนี้เอาจริงว่าเสียงเรากลับมาโอเค
อาการ
กลับมาเหมือนเดิมหรือยัง
ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมอย่างที่เราบอกว่าก่อนก่อนหน้านี้มันมีปัญหา
ก็ยังไม่ร้อยค่ะ มันก็จะมีช่วง มันจะมีวันที่แบบร้อย บางวันก็แปดสิบอะไรเงี้ย มันจะมีแล้วแต่วันไปอยู่ค่ะ อยู่ที่ว่าแบบวันก่อนหน้าหรือช่วงนั้นใช้เสียงติดติดกันเยอะขนาดไหนหรือว่าแค่ต้องระวัง
เรามีมีต้องมี
มีผลกับการรับงานนะคะ
รับไปแล้วค่ะก็ต้องทำค่ะ
มีต้องมี limit ไหมอะคะว่าแบบมันควรใช้เสียงแค่นี้นะหรือว่า
เออ
ใช่ก็ก็มีคุยกันค่ะกับแบบผู้จัดการว่าแบบโอเคงั้นเดี๋ยวต่อไปนี้เราจะแบบ ล็อกไว้ว่าเดือนนึงเรารับกี่งานพอสำหรับร้องเพลงเพราะไม่งั้นมันจะแบบว่าทำร้ายร่างกายเราเกินไปเพราะเวลาเราไปเล่นกลางคืนมันก็ดึกด้วยพอนอนดึกมันก็มีผลกับเส้นเสียงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างคุณภาพของคอนเสิร์ตเองมันไม่สามารถลดลงได้ใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
เรื่องการเล่นคอนเสิร์ต
คุณภาพ คุณภาพต่างๆในการร้องเนี้ยมันมันสามารถลดลงได้
คือเราต้องจัดเต็มเวลาเราไปคอนเสิร์ต
ใช่เราเรารู้สึกว่าแบบหลาย ๆ ครั้งเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตเราได้เจอแบบแฟนๆเราบางคนมาเจอกันเป็นครั้งแรกเราก็อยากแบบให้เขาเต็มที่ให้มันสนุกด้วยกันเพราะว่าเขาเองก็แบบอย่างที่บอกว่าเวลามันมีค่าแล้วเขาเลือกที่จะใช้เวลานั้นอะมาดูเราอะเราก็อยากเต็มที่ให้เขา
มันมันต้องทานยาอีกไหมคะ
ไม่ได้ทานแล้วค่ะแต่ก็แค่บอกว่าระวังเรื่องอาหารการกินแบบห้ามทอดห้ามมันห้ามเผ็ด อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้ว อดได้ไหมคะ
ก็มีตะบะแตกบ้างนิดหน่อย
เออแบบนี้เรากลัวบางทีแบบว่าถ้าเราไม่ได้พักเลยเรากลัวมันจะเป็นเรื้อรังตอนหลังอะไรอย่างเงี้ยที่แบบที่แบบ
ใช่ใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่าไม่คุ้มกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วเส้นเสียงเราก็คือแบบเครื่องดนตรีของเราแหละมันก็ดูแล
แทนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวสามเดือนปีใหม่แล้วรับงานใช่ไหม
ค่ะ
ปีใหม่มีปีใหม่ไม่ว่างเนาะ
เขาดาวเต็มหรือยังคะ
ไม่ว่า เต็มแล้ว
เป็นแล้ว
เอ
ค่ะ
ด้วยอ๋อเดี๋ยวไว้เจอปีหน้
อ
ได้เลยค่ะ
อีกอีกวันนี้ก้าวมาเชียร์ไหมคะ
วันนี้ก้าวไม่มาก้าวอยู่ต่างจังหวัดนี่แต่เราเจอกันไปแล้วก่อน
แต่ว่าวันนี้ก็จะไม่ได้มีการนัดกินข้าวอะไรกันทั้งสิ้น
ไว้ค่อยทีหลังละกัน
เขาเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้เธออยู่
รวมยอดทีเดียว
สาธุขอให้จริงค่ะ แต่ด้วยบุคลิกนั้นอ่ะไม่เคยเซอร์ไพรส์ค่ะ
ค่ะ ไม่ไม่เสียใจใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่คาดหวัง
โอ้ยแรงมาก
อ๋อ
โอเค
เราเล่นนะเราเล่นนะ
โอเค
อ่าเอาคาดหวังแล้วเดี๋ยวคาดหวังแล้ว
เออแสดงว่าคาดหวังแล้วล่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าไปแบบพูดว่าแบบเฮ้ยไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเสียใจ โอเค
เขาเป็นเขาดูแลดีเขาดูแลดีมาก
อ่าโอเค
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
อ่ะ